ครับผม มื้อนี้ครับ เมนูต้มปลาไหลครับ อันนี้เนาะ ตำแจ่วอยู่ครับ พริกผงเบิด พริกป่นหมด นี่ครับ ต้มแล้ว นี่ครับ ปลาไหลนะครับ บืนข้ามทางครับ เมื่อคืนครับ ว่าจะไปในบ้านนะครับ ก็ได้มาตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่อยู่ครับเนี่ย ประมาณ 7 ขีดนะครับเนาะ ต้มครับ ต้มส้มครับ ใส่พริกแกงครับ พริกแกง กระเทียม หมกหอมๆนะครับ ตำแล้วก็ตะไคร้หอมๆหมก ตำเครื่องนะครับเนาะ นะครับ ปลาไหลเนี่ยนี่มันแฮงนะครับ เนี่ยครับ มันแฮงของเราเนาะ น้ำมันในเฮืองนะครับพี่น้อง มันครับ แจ๋วเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ครับ อ้ายให้ก่อนครับ อ้ายไทยครับ <coughs> เฮียบอยนะครับเนาะ เพิ่นไปธุระเพิ่นอยู่ ครับ ขอบคุณครับ